อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระสมเด็จกรอบกระจกหูบายศรี หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท พระกรุพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์ หลวงพ่อเข่ง วัดพระพิเรนทร์ พระกสิณเนื้อดิน หลวงพ่อพัฒน์ วัดใหม่พัฒนาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปี 2470 พระขุนแผนเสด็จกลับ หลวงปู่สุภา วัดสิริสินสุภาราม จังหวัดภูเก็ต พระสมเด็จแผ่นดินไหว หลวงปู่ทองดำ วัดท่าทอง จังหวัดอุตรดิตถ์ ปี 2513 พระสมเด็จหลวงพ่อแฉ่ง วัดบางพัง พิมพ์นกกระยาง ลงกรุ พระผงกระดูกผี หลวงพ่อพุ่ม วัดโคกสวาย จังหวัดนครราชสีมา พระผงทรงพญานาค รุ่นสร้างวัดเขาสะพานนาค จังหวัดลพบุรี พระพุทธโคดม เนื้อดิน หลวงพ่อขอม วัดไผ่โรงวัว จังหวัดสุพรรณบุรี พระพิมพ์ขุนแผนขี่ไก่ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท